เดินเข้าไปในศาลา เดินเข้ามาด้วยน้ำตา กราบพระสามคา แล้วก็พูดว่า หลวงพ่อครับ อยากวอนให้เธอกลับมา อยากเป็นเหมือนดังสัญญา ที่เธอเคยพูดว่าเราจะไม่ล้างลา แต่แล้วก็มาทิ้งกัน ทำไมคนที่รักสุดท้ายจะจากกัน ทำไมเป็นอย่างนั้น ผมยังไม่เข้าใจ หรือเคยทำกรรมอะไรไว้ เคยไปทำอะไรใครที่ไหน หลวงพ่อยิ้มบอกผมองค์พระศาสดา เคยตามหามาทุกข์นั้นมาจากที่ใด ขอให้โยมลองทดลองดู จะรู้ว่าคืออะไร นายโยมลองลืมตาได้นาสักห้านาที และไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาที ถึงลมจะแรงเท่าไร ทำใจให้ดี นายโยมนายโยมไฟฟืนจำยืนไว้ นายโยมเป็นไงเหนื่อยไหม จึงไม่หลับตาทุกสรรพสิ่ง ใครก็ต้องโรยลา เมื่อไม่ลืมตาสุดท้ายก็ต้องหลับตา นายโยมนายโยม อืม